สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับห้องหนังสือของ12
ก็ชัดเจนเนาะว่าถ้าเกิดมาห้องหนังสือ
ก็มาทำอาหารค่ะ
ไม่ใช่มา
<laughs> มาอ่านหนังสือ
นี่ขนาดเป็นมุกที่เตรียมไว้แล้วนะ <laughs> ก็ยังขำอ่ะ
อยู่ฟรีเวอร์ ก็มาอ่านหนังสือกันค่ะ
ใช่
หัวข้อที่เราจะพูดวันนี้ก็คือ5สิ่งที่ประทับใจในการ์ตูนเล่มนี้
กับ ชื่อการ์ตูนเรื่องผีซ่ากับฮานาดะ
เป็นการ์ตูนที่เราอ่านกันตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กจำได้ว่าประมาณม.ต้น
อ่านจนเกินแบบ 7-8 รอบแล้วว่า
7-8 รอบดีไม่ดีอาจจะมีเกิน10 รอบ
และซื้อมา2เซตแล้วด้วยนะ
เนื่องจากว่าเพราะว่าเซตเดิมอ่ะอยู่ที่บ้านที่จันทร์แล้วเราก็นึกว่ามันหายไปแล้ว
พอไปเจอเซตใหม่เขาพิมพ์ออกมาใหม่ซื้อเลย
ซื้อเลยเพราะเป็นพวกสะสมการ์ตูนแบบถ้าเกิดเล่มไหนหายเรื่องไหนหายคือซื้อใหม่แบบไม่แคร์
แล้วกลายเป็นว่ากลับไปบ้านที่จันทร์แล้วก็ <laughs> เอ้ายังอยู่ก็เลย
ตอนนี้ก็เลยมีการ์ตูนสองเซตด้วยกัน
2เซตด้วยกันค่ะอันเนี้ยเรื่องไปเกี่ยวอะไร2
คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งอายุ9 ขวบชื่ออิจิโร่ ซึ่งในการ์ตูนเองก็ยังแบบทำไมต้องอิจิโร่มึงไม่อิจิโร่ล่ะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เออชื่อประหลาดมาก
ใช่ซึ่งเด็กคนนี้ก็จะเป็นคนที่แบบเกเรเรียนไม่เก่งโวยวายเอาแต่ใจ
นิสัยไม่ดี ชอบแกล้งคนอื่นชอบแกล้งสัตว์ชอบแกล้งพ่อแม่ชอบแกล้งคนในครอบครัว
ชอบแกล้งคนอื่น กวน
ซึ่งอิจิโร่เนี่ยอยู่ในครอบครัวของช่างไม้ที่บ้านมีสมาชิกด้วยกัน5คนค่ะคือคุณพ่อที่เป็นช่างไม้คุณแม่เป็นแม่บ้าน
มาก มีใครมั่ง มีคุณปู่
คุณปู่พี่สาว
เกษียณแล้ว
แล้วก็มีพี่สาวโทคุโกะแล้วก็มีอิจิโร่เป็น5คนด้วยกัน
พี่สาวโทคุโกะ 5 คน
อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าเนื้อหาของมันเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
คือจริงๆมันเริ่มต้นมาจากอิจิโร่ว่า เกิดอุบัติเหตุรถชน
รถชน
แล้วก็ต้องผ่าตัดไม่ได้ต้องผ่าตัดต้องเย็บหัวทั้งหมด 9 เข็มใช่แล้วก็โกนหัวพอฟื้นขึ้นมาก็คืออยู่ดีก็แบบมีความสามารถในการสื่อถึงวิญญาณ
หัวแตก มองเห็นวิญญาณพูดคุยกับผีได้
แล้วก็ พูดคุยกับผีได้ทีนี้เพราะผีอ่ะส่วนใหญ่เราก็จะรู้สึกว่าผีเขาจะหลายๆครั้งคือผีแบบมีห่วงมีกังวลก็จะมาหาอิจิโร่เพราะว่าไอ้สื่อสารได้ขอร้องให้อิจิโร่ช่วยเคลียร์ช่วยจัดการเรื่องให้หน่อยเพื่อให้แบบ สบายใจแล้วก็สามารถไปสู่สุคติได้
ใช่
อันนี้คือเนื้อเรื่องย่อ
เนื้อเรื่องย่อคร่าวๆนะคะ
อย่างตัวอย่างที่เห็นง่ายๆคือมันมีแบบผีนมโอริตะ คือ
เกลียดมาก ผีนมโอริตา
ผีนมโอริตะนี่คือเด็กเรียนที่แบบว่าเหมือน
นางต้องเรียนเพื่อสอบเข้าหมอให้ได้เพราะตระกูลที่บ้านเป็นหมอหมด
ซึ่งนางสอบ และนางสอบไม่ได้สักทีแต่ตายอ่านหนังสือจนตายเอาวันที่สอบได้
ไม่ วันที่สอบติด
สอบติดปุ๊บล้มตึง
ดีใจตายห่าไปเลยจ้าปมในใจของนางคืออะไร
<laughs> แล้วด้วยความ เป็นคนบริสุทธิ์เป็นหนุ่มบริสุทธิ์ยังไม่เคย มีสัมพันธ์กับผู้หญิงนางก็เลยต้องมาขอให้อิจิโร่ช่วยเหลือบอกว่าช่วยให้ได้ซบหน้าอกหญิงสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะอุ๊ยไปสู่สุคติได้
เออ
ซึ่งพออิจิโร่ไม่ช่วยเหลือนางก็จะเสกให้หัวอิจิโร่มีแต่นม
มีแต่นมเยี่ยมากน่าเกลียดมาก
<laughs> อันนี้ก็คือความแบบตัวอย่างของการขอความช่วยเหลือจากอิจิโร่
ซึ่งพออิจิโร่ทำให้ปุ๊บนางก็สามารถไปสู่สุคติได้
อืม
เนาะ5สิ่งที่เราประทับใจในการ์ตูนเล่มนี้คืออะไรบ้าง
เรื่องแรก
ข้อแรก การสร้างตัวละครที่แบน
ไม่
<laughs> การสร้างตัวละคร
<laughs> ที่กลม
ที่กลมไม่แบนฉะนั้นเนี่ยมันจะดูมีความสมจริง
ไม่แบน เออ
เนาะ
คือเหมือนอย่างตัวอย่างคืออย่างอิจิโร่เนี้ยคือแบบ
ตัวละครหลักของเราเลย
ใช่ก็คือเป็นเด็กที่แบบดูแบบเกเรแกล้งคนสอบแบบตอบตกแบบนู่นนี่นั่นไม่ใช่เด็กที่ดีอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม อืม ลึกๆแล้วว่า
ถ้าเกิดดูในตัวบทละคร
ดูใน detail อะบทละครว่ะ
<laughs> ถ้าดูในเนื้อหาเป็นคนที่มีจิตใจดีแบบ
ถ้าดูใน detail รายละเอียดอะจะเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วอิจิโร่เป็นเด็กที่นิสัยดีมาก อืม
เป็นห่วงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตัวอย่างเช่น <coughs> อิจิโร่ว่าชอบแกล้งสัตว์เลี้ยงแถวบ้านมากชอบเอาประทัด
เออ จุดประทัดใส่
โยนใส่แมวแมวก็มีแต่แผลเต็มตัว
เออมีน้ำร้อนแผ่น้ำร้อนลวกมีไหมแผ่ประทัด
แผลประทัดแผลประทัด
<laughs> เอาเมจิกไปเขียนตามตัวสัตว์ต่างๆอืม
ตัวหมา ก็คือชอบแกล้งสัตว์เลี้ยงแต่ทีเนี้ยมันมีตัวหนึ่งชื่อจิโร่จิโร่เป็นหมาแถวบ้านซึ่งท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว
อืม
อิจิโร่เนี่ยก็ชอบแกล้งจิโร่มากนะแต่มันมีวันหนึ่งที่จิโร่โดนรถชน
อืม
และจิโร่ยังไม่ตายแต่วิญญาณออกจากร่างมาหาอิจิโร่เพื่อขอให้ไปช่วยเหลือหน่อยเพราะว่านางท้องแก่ใกล้คลอด
อืม คือนางตายไม่เป็นไรแต่นางไม่อยากให้ลูกตาย
ใช่กลายเป็นว่าอิจิโร่พอรู้ปุ๊บก็รีบวิ่งไปช่วยเหลือพาไปโรงพยาบาลพาไปอนามัยทันที
อืม อืม
ซึ่งมันทำให้เห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะนาง
เขามีจิตใจดี
ใช่ที่สำคัญก็คือลูกของจิโร่อ่ะลูกหมาน้อยอ่ะรอดชีวิตอิจิโร่ก็เป็นคนรับเลี้ยงดูต่อนะ
เออ อ๋อไปแกล้งต่อ
มากว่า <laughs> มันเห็นได้ชัดมากว่าเนี่ยจริงๆแล้วคนน่ะ มันมีแบบนี้แหละมันมีสองด้านอาจจะชอบ
มันมีขาวมันมีดำมันมีเทา
ใช่ อืมเนี่ยคือ
ซึ่ง ความนี้
ความสมจริง
ใช้ความกลมของตัวละครที่เราชอบ
อืมข้อที่สองสิ่งที่เราประทับใจก็คือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันการพึ่งพาอาศัยกันต้องบอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่เราจะเห็นได้มากในสังคมชนบท
สังคมชนบท
เนาะ จะบอกว่าสังคมเมืองอ่ะ
เช่น ทุกคนเขาอยู่กันแบบปัจเจกชนทุกคนก็อยู่ในบ้านตัวเองอย่างหมู่บ้านเราใช่อาจจะมีสัมพันธ์บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะต่างคนก็ต่างอยู่ดูแลตัวเองไปแต่ในการ์ตูนเล่มเนี้ยคือมัน
ปัจเจกชน ต่างคนต่างอยู่ อืม อืม
setting เนี่ยมันอยู่ในชนบทแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างคนแบบระหว่างในคนในครอบครัวระหว่างครอบครัวเพื่อนบ้านเพื่อนที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม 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 สิ่งที่ได้เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือตอนที่แม่ของโชตะจะแต่งงานกับพ่อของเคจัง
ซึ่งพ่อของเคจังอ่ะกับเคจังจะต้องขนของย้ายเข้าบ้านของโชตะกับแม่
ใช่
ทุกคนในหมู่บ้านก็แบบมาช่วยเหลือ
มายกของมาช่วยจัดบ้านเอาของเก่าออกเอาของใหม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากในสังคมเมือง
เออ คงหาย ในสังคมเมือง
ข้อ3ค่ะสิ่งที่เราประทับใจเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก็คือ วิถีชีวิต
มันมีวิถีชีวิตที่แบบ มันมีเสน่ห์อะหรือว่าเพราะเราเป็นเด็กบ้านนอกก็ไม่รู้
อืม เออก็ทำให้รู้สึกคิดถึงสมัยเด็กๆเนาะงานแต่งงานศพในเรื่องเนี้ยก็จัดที่ศาลเจ้าโดยเป็นพิธีที่เรียบง่าย
ใช่ ง่ายๆชาวบ้านมากันเองหรือว่า
อืมหรือ
อย่างวัดก็ตั้งอยู่บนเนินเขาแบบใครแบบจะไปวัดมันก็จะต้องแบบเหมือนแบบขึ้นเขานิดนึงผ่านต้นไม้ใบหญ้าเด็กๆจะไปโรงเรียนก็เดินเท้าไปโรงเรียนนะผ่านต้นไม้ผ่านริมลำธาร
อืม อืม อืม
ริมน้ำ
ช่วงวันหยุดฤดูร้อนเด็กๆก็จะมีกิจกรรมที่ต้องไปออกกำลังกายตอนเช้าที่วัดเพื่อรับตาสแตมป์เนาะ
อืม ที่วัด คือต้องไปทุกวันถ้าไปจนครบสแตมป์ครบถึงจะได้รางวัลของปีนั้น
อืมหลังจากออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเขาก็ไปจับกุ้งไปตกปลาอยู่ริมแม่น้ำลำธารที่อยู่ในหมู่บ้าน
อืม คือบรรยากาศมันดีอ่ะบรรยากาศแบบชนบทน่ะ
มันดี เออมันเห็นความชิล
เออมันเห็นต้นไม้มันเห็นน้ำมันเห็นแสงแดด
เนาะ ข้อ4ค่ะสิ่งที่เราประทับใจในการ์ตูนเล่มนี้ก็คือ
ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล
ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล พวก relationship
interpersonal relationship
ใช่อะไรบ้างเออทำไมต้องพูดให้ดูเก๋ดูยากดูดัดจริต
พูดภาษาอังกฤษทำไม <laughs> ก็อะไรอ่ะเช่นแบบที่ชอบจริงๆนะคือเรื่องของคนในครอบครัว
อืม
คือจริงๆมันจะมีระหว่างแบบคนนอกด้วยกันแต่คนในครอบครัวเนี่ยมันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งแต่ในขณะเดียวกันพอทะเลาะเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งขึ้นมาทุกอย่างก็เหมือนเดิมหรือว่าพอโกรธแล้วเขาคิดมันมีวันที่แบบแม่ของอิจิโร่คิดว่าอิจิโร่หายตัวไป
อืม อืม
เพราะว่าโดนผีพาไปช่วยแบบทำภารกิจอะไรเงี้ย
อืม
แม่ก็จะแบบรู้สึกเป็นห่วงที่บ้านทุกคนก็จะแบบพยายามทำความเข้าใจ
อืม
ลุกขึ้นมาทำอาหารที่ชอบให้อย่างนี้
อืมทางที่จริงๆแล้วอิจิโร่เป็นเด็กที่สร้างแต่ปัญหา
ใช่
เรียนไม่เก่งแล้วก็ทำลายข้าวของในบ้านโวยวายแต่สุดท้ายแล้วว่าความอบอุ่นในครอบครัวยังมีอยู่เนาะ
เออมันเห็น
แล้วเวลาวันหนึ่งที่มีปัญหาตื่นเช้ามาอีกวันวันใหม่แล้วทุกคน move on แล้วไม่มีใครเอาเรื่องเมื่อวานมาพูดไม่เครียดแค้นกับอดีตแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็น
อืม อืม ไม่ได้บอกกูถูกไหม
ไม่ได้ส่วนตัวนะ
ไม่ได้ส่วนตัวถูกไหม
ไม่ได้หลอกด่าใครเลยค่ะ
คุณน่ะ
<laughs> ก็เราจะเห็นว่าความอบอุ่นในครอบครัวสายใยความสัมพันธ์มันค่อนข้างน่ารัก
มันน่ารักมันน่ารักมันอบอุ่น
มันอบอุ่นและอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลก็คือ หลายผีอะมาขอให้อิจิโร่ช่วยเพื่อตัวเองแต่หลายผีเหมือนกันก็มาขอให้อิจิโร่ช่วยเพื่อคนอื่นเพื่อ
ซึ่ง
คนที่อยู่ข้างหลัง
เพื่อให้คนที่ยังอยู่เนี่ยสามารถที่จะ move on มีชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข
ใช่ ใช่อย่างชินจังชินจังก็เป็นเด็กคนหนึ่งนั่นแหละในเรื่องที่ตกแม่น้ำตายพอตัวเองตายปุ๊บแม่กลายเป็นช็อกซีนีมา
<laughs> รู้ ยุคทันยุคมาก
รู้เลยแล้วค่ะว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
คือแม่กลายเป็นโรคซึมเศร้าก็คือไม่พูดกับใครเลยแบบแม้กระทั่งสามีตัวเอง
ไม่พูดไม่จา ใช่ไม่ได้ยินอะไรเลยเหมือนมีโลกส่วนตัวที่
อืม อืม
แตกสลายไปแล้ว
อืม
ชินจังเนี่ยมาขอให้อิจิโร่ไปสื่อสารกับแม่บอกความรู้สึกถ่ายทอดความรู้สึกออกไปให้หน่อยเพื่อให้แม่เนี่ยสบายใจ
แล้วก็สามารถมีชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข
ความประทับใจข้อ5ข้อสุดท้ายที่เราประทับใจเกี่ยวกับตัวเรื่องนี้ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วความประทับใจเรื่องนี้มันคือผลพวงจากแบบสี่เรื่องที่กล่าวไปแล้วเนอะเพราะว่ามัน
มันคือสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้
คือ เราได้เติบโต
เราได้เติบโตเราเรียนรู้การใช้ชีวิตการมีชีวิตอยู่
เช่นมาจากการให้อภัย
อืม
การยอมรับตัวตนของตัวเองการยอมรับตัวตนของคนอื่น
อืม
มัน เขาเขียนอย่าง มีชั้นเชิงอ่ะคือมันไม่ได้บอกอะไรแบบโจ่งแจ้งเลยนะ
ใช่
มันบอกเล่าเรื่องผ่านการกระทำที่แบบ ค่อยๆบอกด้วยนะคือถ้าเกิดแบบไม่จับออกมาก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยอ่านไปก็สนุกดีมันจะแค่รู้สึก
อืม
feel good โดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งพอมันสื่อออกมาเป็นเนื้อเรื่องออกมาเป็นการ์ตูนอ่ะมันเข้าใจง่ายและคนสามารถเอาไปทำตามได้โดยที่ไม่ทันรู้ตัวเลยว่าอ๋อฉันจะต้องเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่แต่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้ฉันสามารถทำอะไรที่ดี
อืม
กับตัวเองกับคนอื่นได้
มงต้องลงแล้วล่ะ <laughs> อีดอกมงต้องลงแล้วล่ะ
โลกสวยโลกสวยมาก จริงคือเป็นการ์ตูนโลกสวยเหมือนกันเนอะ
ใช่ใช่
แต่มันไม่ได้สวยแบบสวยเวอร์ไม่ได้สวยแบบเลี่ยนอะ
สรุปก็คือ ชอบ
feel good
feel good ชอบมากแนะนำให้อ่าน ถ้าใครยิ่งใครมีลูกที่ชอบการ์ตูน
เออ
อีเวนคุณพ่อคุณแม่เองวัยอย่างพวกเราก็ตามก็สามารถอ่านได้เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้
เออ เออ
ที่ดี
กูเลอ
ว้าย ต่ำเนี่ยผลของการกินข้าวก่อนอัดคลิป
แต่ เรารู้สึกว่าทุกคนสามารถที่จะเติบโตได้
ยังไงก็ฝากการ์ตูนเรื่องนี้
เล่มนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยผีซ่ากับฮานาดะ
ผีซ่ากับฮานาดะโดยอาจารย์มาโกโตะอิชิกิ
โอเคถ้างั้นวันนี้ก็
เราสองคนลาไปก่อนเนาะยังไงฝากช่อง YouTube 12
แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งหรือทาง Facebook ก็กดไลค์กดแชร์กด follow กันมี
คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะว่าใครมีการ์ตูนเล่มไหนที่รู้สึกสนุกน่าสนใจอยากแนะนำให้เราอ่านหรืออยากจะบอกต่อกับเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันได้เนาะอ่ะแค่นี้แหละไปละ
ถ้างั้นวันนี้บ๊ายบาย